ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแอดครับ ช่วงนี้นะทำงานครับ บ่มีเวลามาอัปเดตผลงาน มีโปรเจกต์ของเจ้าของครับ ตัวนี้เฮ็ดแบบหนึ่งเดียวในโลกครับ ที่เฮ็ดลักษณะ เดี๋ยวสิพามาชมครับ แม่นเนี่ย เฮ็ดอยู่โดนแล้วครับ ส่วนมากที่ติดงานประจำนะครับ งานประจำผม เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่ง โปรเจกต์ใหม่ครับ นี่ครับ ดูใน ในซ้ำไหนดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ <coughs> เดี๋ยวสิวัดคร่าวๆ ก่อนครับ ถ่ายมือเดียว อย่างนี้นิดหน่อย เดี๋ยววัดให้เบิ่งครับ ขนาดของจับ 10 ขออภัยครับ รู 10 โอ้ย มือกระดำนะครับ ขออภัย นี่แหละขนาดรูครับ 15 มิลครับ ขนาดความโตของรูในครับ 15 มิล ตัวนอก พอดีเวอร์เนียร์ หาเวอร์เนียร์บ่เห็นครับ ตัวนอก 21 มิลครับ ตัวนี้ประมาณ 5 หุนนะ โปรเจกต์ ความยาวรวมนะครับ ความยาวของลำกล้อง ขออภัยนะครับ ถ่ายคนเดียว อย่างนี้จังหน่อย เอาจากหูไฟนะครับ โอ้ย ขออภัยครับ ช่วงนี้อากาศเย็น บ่ค่อยสบาย ขออภัยดูหลาย 96 มิลลิเมตรครับ เนาะความยาว ถ้า ยาวของลำน่ะเมตรหนึ่งครับ สั่งมาเมตรหนึ่ง พอ อุดก้นอิหยังแล้ว ฝังหม้อแล้ว สิเหลืออยู่ประมาณ 96 ครับ เนาะ สแตนเลสครับ เบิ่งหู โฟกัสหูครับ เบิ่งก่อน แต่น้องลูกซองครับ น้องลูกซอง รูบ่ส่ำลูกซอง นี่ครับ บ่ค่อยสบายนะครับ ช่วง อากาศเย็นอยู่บ้าน <coughs> เพราะว่า ช่วงนี้ ติดงานครับ เลยมาอัปเดตให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง บ่มีเวลาเฮ็ด เครื่องครับ น็อตก็ยังใส่บ่ครบ หาน็อตบ่ทันได้อยู่ ลักษณะเครื่อง สแตนเลส ทั้งตัวเลยครับ เหลือขัดด้านครับ ตัวนี้ปัด เอาเบอร์กระดาษทรายปัด เหลือขัดด้าน เพราะว่าผมบ่มักเงาแบบนี้ครับ ผมจะขัดด้าน ความหนา จำบ่ผิด ประมาณ 6 มิลครับ ความหนานี่ เพราะผมมักหนานะครับ บางคนก็บ่ค่อยมัก มันหนา มันกินไม้ หลายนะครับ ถ้ามันหนา จะวัดให้เบิ่งครับ ว่ามันจักมิลกันแท้ จับ 10 คือเก่าครับ กล้องก็บ่โฟกัสให้ ประมาณ 4 มิลครับ บ่ถึง 5 มิล ถ้าแบบหนานี่ครับ ความหนานี่หนาเลย ลักษณะ เอกลักษณ์ครับ งานผมนี่นกเป็นเอกลักษณ์ เบิ่งครับ เบิ่งแหนบ <coughs> ลักษณะการเฮ็ดเครื่องครับ เบิ่งครับ <coughs> เฮ็ดบ่คือช่างอื่นแน่นอนครับ แถวอื่นแน่นอน เพราะว่าเจ้าของฮู้ปัญหามาหลายนะครับ ก็ได้แก้ไปเรื่อยๆ นี่ล่ะ ตัวนี้ ชุดแหนบสิบ่มีขยับออกแล้วครับ ตัวนี้ ผมเฮ็ดแบบขยับออกบ่ได้ครับ ตัวนี้ มันสิมีตัวแหนบ มันสิมีเดือยล็อกเข้ากับบ่านี่ครับ ตรงนี้ หม่องเล็บผม มันหลุดออก นี่ครับ นก แต่ว่าเดี๋ยวผมสิเฮ็ดขึ้นตัวกันลั่นอีกเทื่อหนึ่งครับ แต่ตอนนี้ยังบ่เฮ็ด มันต้องประกอบเข้ากับ ประกอบครบแล้วนะครับ ลักษณะขึ้นนก ครับ แข็งนะครับ แหนบแข็งแฮง จับมือเดียวแทบสิบ่อยู่เด้ แหนบมันแข็ง ส่วนมากสแตนเลสครับ เน้นสแตนเลส โปรเจกต์นี่ เน้นเลสอย่างเดียว ถ้าแหนบเฮ็ดเป็นเลสได้ก็สิเฮ็ดครับ มันเฮ็ดบ่ได้ มันซุกบ่ได้นะครับ <coughs> ต้องขออภัยนะครับ บ่สบายนะ เบิ่งตัวนี้ เชื่อมทองเหลืองครับ ตัวนี้ ยังบ่ได้เก็บงานอยู่ครับตัวนี้ เชื่อมแบบสมัยเก่า เหลือเฮ็ด กันไฟข้างหลังครับ ผมก็สิเฮ็ดผมสิเชื่อม กันไฟตัวนี้ออกมายาวครับ เนาะ กันไฟตรงนี้ครับมันสิออกมา ตรงนี้ เนาะ ผมจะมาประกอบเบิ่ง แต่ทรงมันนี่ครับทรงของผม ผมเฮ็ดเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วครับ โปรเจกต์นี้ หนึ่งเดียวในโลกครับ มีคนคือแน่นอน แถวนี้ จับยากนิดนึงครับบ่แล้ว นี่ครับ นี่เนาะ อยู่ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวตัดไม้ก่อน เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงดอกครับ ทางนี้ก็แล้วกัน นี่แหละครับ นั่น ทรง ลำกล้องว่าสิเฮ็ดให้มัน หุ้มมันนี้ไปเลยนะครับ หุ้มไป ว่าเดี๋ยว ไม้มันบ่พอเดี๋ยวต่อไม้ ต่อไม้ได้ครับ <coughs> เฮ็ดแบบหุ้ม ฝักหุ้มสุดเล้าเลยครับ แล้วสิออกมาเป็นแบบใด เครื่องประมาณนี้ก่อน ลักษณะทรงให้เบิ่งครับเนี่ย ลักษณะทรง ผมเฮ็ดเป็นเอกลักษณ์ของผมครับ ครับ เบิ่งทรงก็ประมาณนี้แหละก็สิผ่านอยู่แล้วครับทรง เป็นท่าก็เป็นท่า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่ง ตัวนี้ไม้ยูงครับ เนาะ ไม้ยูง เดี๋ยวไปนั่งร่างขึ้นรูปคร่าวๆ ก่อน รูใน 15 มิลนี่ เฮ็ดสูตรต้อมครับ ยิงระยะ ว่าจะส่ำกันกับลูกซองนี่แหละ เคยเฮ็ดรูน้อยกว่านี้ก็กุมดีครับ ผมเฮ็ดสูตรผมแหละ แต่ผมบ่ได้เว้าให้ฟังเนี่ยว่าเฮ็ดสูตรใด ผมมีสูตรผมอยู่ คันอยากได้สูตรอาร์กอนก็จั่งทักมาครับ เพราะมีสูตรของผมแหละ เว้าไปก็สิอันนั้นครับ เดี๋ยวเก็บงาน สิเอาอาร์กอนมาไล่เชื่อมอีกเทื่อหนึ่งครับ ความสวยงาม เป็นหยังคือได้เอาทองเหลืองเชื่อมก่อนครับ ทองเหลืองนี่มันสิแล่นสัมผัสเข้าไปข้างในนะครับ ทองเหลืองนี่ มันสิสัมผัสเข้าไปในร่องในอะไร แต่ว่าอาร์กอนมันสิเชื่อมเฉพาะผิวนอก แต่อาร์กอนก็แน่นคือกันครับ แต่ว่าเราอยากให้มันซึมเข้าไปข้างในเนาะ เพราะถ้าเชื่อมพวกอาร์กอนมันสิเฉพาะผิวนอก แต่มันก็อยู่แน่นอยู่ แต่ว่านี่ เอาทองเหลือง เอาทองนี่ ให้มันไหลเข้าไปข้างในนะครับ ค่อยเชื่อมทองเหลืองทับ ความสวยงาม โปรเจกต์นี้เดี๋ยวรอติดตามครับ ออกมาสิเป็นจั่งใด ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปด้วยครับ เดี๋ยวสิมีของดีๆ มาให้เบิ่งอีกแน่นอนครับ โปรเจกต์ครับ เครื่อง วางเครื่องก็สิประมาณนี้ นี่ครับ เครื่องวางก็สิประมาณนี้แหละ ผมก็จบไปเพียงส่ำนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ